ดึงดึง
เขิน
ไม่ต้องเขิน มา ลูกเพจเข้ามาจ้า
สวัสดีครับลูกเพจครับ
เริ่มมาแล้ว
โอเคกล้อง record ครับ
ครับ
รอลูกเพจกันสักครู่
เข้ามาเร็ว
<laughs> ใครรถติดอยู่ก็มาดูไลฟ์สดกันก่อน
อันนี้ใน Facebook เหรอครับหรือว่า
ใช่ค่ะ
โอเค แล้วใน TikTok มีไหมฮะหรือว่า
TikTok มีแต่ว่าไม่ได้ไลฟ์ใน TikTok
ไม่ได้ไลฟ์ใช่ไหมครับ
อันนี้แชร์ทั้งเพจเราแล้วก็เพจใหญ่ด้วย
ได้ครับ
เริ่มมาแล้วนะคะ โอเค ทักทายลูกเพจอีจันบันเทิงหน่อยค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับลูกเพจอีจันบันเทิงครับผมแว่นใหญ่นะครับก็ วันนี้มา เป็นศิลปินหน้าใหม่ครับมา
ไม่สวยนะ
<laughs> เป็นศิลปินหน้าใหม่วัยละอ่อนมาโปรโมทเพลงนะครับเป็นเพลงที่ พูดถึง ผู้ป่วยนะกันแล้วก็ เป็นเพลงชื่อเพลงขอบคุณเนาะซึ่งเพลงนี้เขียนมาพิเศษเพื่อสำหรับผู้ป่วยโรค SMA คือโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงซึ่ง ใน MV ถ้าใครไปฟังไปดูในชมใน MV ก็จะเจอ นางเอก MV ซึ่งเป็นน้องชื่อน้องรถเมย์ซึ่งเป็นผู้ป่วยโรค SMA ก็จะเป็นวิถีชีวิตในการใช้ชีวิตประจำวัน ซึ่ง หลายๆคนก็จะได้เห็นว่า น้องใช้ชีวิตยังไง ในแต่ละวันนะครับแล้วก็เพลงนี้ก็เขียนขึ้นมาโดยเฉพาะให้เพราะว่า เพื่อให้คนอื่นได้รู้จักโรคนี้นะโรค SMA แล้วก็ได้เห็น ว่า ผู้ป่วยจริงๆยังต้องการการช่วยเหลืออยู่ด้วยนะครับแล้วเราก็พยายามเป็นสื่อกลางให้คนได้ มีสร้างความเข้าใจในโลกนี้นะซึ่งโลกก็จะไม่ได้มีแบบว่าดีขึ้นจะมีแต่ เสมอหรือว่าแย่ลงเรื่อยๆจนอ่อนแรงแล้วท้ายที่สุดก็จะเสียชีวิตในที่สุดนะครับแล้วเพลงนี้ก็เลยพูดถึงการเห็นคุณค่าของชีวิตแล้วก็พูดถึงว่าเรา อยากจะขอบคุณ คนที่ทำให้เรามีชีวิตที่เป็นอยู่ที่เคียงข้างเราที่รักเราก็ เลยเขียนเป็นเพลงชื่อเพลงขอบคุณขึ้นมานี่ผมพูด ยาวๆเลย
จุดเริ่มต้นค่ะต้องถามว่าจุดเริ่มต้นไปเจอน้องรถเมล์หรือรู้จักกันได้ยังไง
จริงๆผมไปช่วยงานของ สมาคม มะเร็งเม็ดเลือดแล้วก็ในทีมหนึ่งในทีมงานเหล่านั้นที่ชวนไปช่วยงาน ก็แนะนำให้รู้จักน้องซึ่งมีโปรเจกต์เนี้ยอยากให้เราทำเพลงเพื่อ ให้คนได้รู้ว่าโรค SMA เนี่ยมีผู้ป่วย มีอยู่ถึงจะเขาเรียกว่าเป็นโรคหายากนะแต่ว่าจำนวนคนที่มีก็ไม่น้อยก็ยังต้องการการช่วยเหลืออยู่โดยเฉพาะ น้องรถเมย์ก็เป็นเหมือนตัวแทนผู้ป่วยโรคนี้ซึ่ง ต้องผมชื่นชมนะประทับใจแล้วได้เห็น ได้รู้จักน้องแล้วคุณแม่ซึ่ง น้องเนี่ยตอนนี้ก็ป่วยมา30ปีแล้วคุณแม่ก็ดูแลมาตลอดแล้วก็ น้องน่าทึ่งที่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าการใช้ชีวิต ในขณะที่เป็นผู้ป่วย SMA อ่ะจะเป็นสิ่งที่เป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตของเขาซึ่งตอนนี้ทุกวันนี้น้องเป็นนิสิตทุนปริญญาเอก จิตวิทยาที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่ง ใช้เวลาว่างด้วยกันมาเป็นคนให้คำปรึกษาผู้ป่วยด้วยกันแล้วก็ ประชาชนทั่วไปด้วย รู้สึกว่าประทับใจที่เราการเห็นคุณค่าของชีวิตของเวลาที่เหลืออยู่มันไม่ใช่สิ่งที่ จะอ้าง เหตุผลอื่นในการใช้ชีวิตได้ผมก็เลยรู้สึกว่า เวลาที่มีน้อยอ่ะแต่ว่ามันมีความหมายมากก็เลยเขียนเป็นเพลงขอบคุณขึ้นมาให้เพื่อที่จะให้คนทุกคนได้เห็นชีวิตของน้องด้วย
อืมตอนที่แต่งออกมาค่ะได้แบบได้คุยกับน้องไหมว่าเออเนี่ยพี่อะแต่งเพลงนะประมาณนี้ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ตอนแรกนั่งคุยกันก่อนแล้วก็
อืม
ได้ถามว่าแบบเฮ้ยในแต่ละวันชีวิตต้องทำอะไรบ้างแล้วก็สิ่งที่คุณแม่ต้องดูแลน้องคืออะไรบ้างตั้งแต่ผมรู้สึกว่ามันมีดีเทลหลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่าเราก็ไม่รู้เลยว่าการใช้ชีวิตมันยากหรือเปล่าหรือว่า ในใจของเขาคิดอะไรบ้างในแต่ละวันคือคำถามคือว่าพรุ่งนี้ตื่นมาอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้ว หรือพรุ่งนี้ อาจจะไม่ได้ตื่นมาก็ได้
อืม
ซึ่งผมรู้สึกว่า มันเป็นการใช้ชีวิตอย่างเห็นคุณค่าของวันเวลาจริงๆแล้วก็ พอนึกอีกทีมันก็เหมือนกับมนุษย์เรา ทุกคนนะที่เรามีเวลาที่นับถอยหลัง ซึ่งผมพยายามมองหาสิ่งที่มัน เรา มีร่วมกันนะครับผมก็มองกลับมาที่ชีวิตตัวเองว่า แล้วผมจะบอกอะไรคนที่เรารักบ้างอะถ้าวันพรุ่งนี้ผมไม่ได้มีโอกาสพูดอีก
อืม
ก็เลย คิดว่าจะพูดว่าขอบคุณละกันที่ทำให้ชีวิตเรามีความหมายแบบนี้
อืม
ที่ทำให้ทุกอย่างที่มัน มีอยู่มันเป็นอย่างที่เป็นอยู่ก็เห็นคุณค่าของชีวิตมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืมตอนที่พูดคุยกับน้องน้องมีอารมณ์แบบว่า ท้อแท้อะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ผมว่า ไม่ได้เป็นการท้อแท้ในเรื่องของกำลังใจเลยซึ่งผมรู้สึกว่าอันนี้เซอร์ไพรส์มากเพราะว่าอย่างเราแหละในวันธรรมดาของเราบางวันที่เราเหนื่อยล้าเรายังรู้สึกว่า เราเอ้ยจะไหวไหมกำลังใจเราอาจจะถดถอยบ้างเนาะแต่ว่าในขณะเดียวกันน้องที่ป่วยอยู่อ่ะผมรู้สึกว่าเขามี พลังงานดีๆที่จะมอบให้คนอื่นอยู่ตลอด
อืม
อย่างที่บอกว่าเป็น น้องสามารถไปช่วยให้คำปรึกษาคนอื่นด้วยในขณะที่ตัวเอง
ก็ป่วย
ก็ป่วยแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยในขณะที่วันที่เราสบายดีเรายังบางวันเรายังรู้สึกว่าไม่อยากไปทำอะไรให้คนอื่นเลยเพราะว่าเรารู้สึกไม่
อืม
happy กับตัวเองอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า เราก็ได้ขณะที่เรากำลังเรียนรู้ จากชีวิตน้องเราก็ได้พลังงานดีๆ กลับมาด้วยครับ
อืม ตอนที่ปล่อยเพลงออกไป feedback เป็นยังไงบ้างคะ
ก็หลายๆคน <laughs> มีบางคนบอกว่าดูไม่จบ
อืม
เพราะว่าเขาซึ้งแล้วก็รู้สึกประทับใจกับ บางคนแบบต้องขอพักไว้ก่อนแล้วค่อยกลับมาดูใหม่เพราะว่า
อืม
เนื้อหาก็จริงๆผมว่ามันเป็นภาพ ถ้าในนี้มันเป็นกิจวัตรประจำวันของ รถเมล์และคุณแม่นะ
อืม
แต่ว่าในภาพกิจวัตรประจำวันนั้นน่ะ เป็นเรื่องปกติของเขาอะแต่เรารู้สึกเราดูแล้วเรารู้สึกอะไรมากขึ้นเพราะว่า เราอาจจะเปรียบเทียบกับกิจวัตรประจำวันของตัวเองหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราสัมผัสได้ถึงความรัก ของการเอาใจใส่ดูแลกันและกัน แล้วก็ การอยู่เพื่อกันและกัน
อืม
มันมีความหมายแล้วก็ทัดใจคนที่เข้ามาดูด้วยครับ
อืม หลายคนอาจจะแบบว่าไม่กล้าที่จะบอกรักไม่กล้าที่จะขอบคุณหรือไม่กล้าที่จะแสดงความรักต่อกันแต่กลายเป็นว่าเพลงเนี้ยมันทำให้คนกล้ามากขึ้นไหมคะ
ครับ ใช่ครับผมก็คิดอย่างนั้นนะผมก็เป็นคนหนึ่งนะไม่ค่อยกล้าแสดงออก
อืม
ไม่ค่อยกล้าที่จะ ให้ใครรู้ความรู้สึกเราแต่ว่า ถ้าเราไม่เคยคิดว่าเฮ้ยแล้วถ้าเราไม่ได้เคยบอกเขาเลยแล้วเขาจะรู้ไหมนะอะไรเงี้ย
อืม
เพลงนี้ก็ ทำให้เรารู้สึกว่าเรา ไม่ต้องคิดมากอะกับการที่เราจะแค่การบอกว่ารักใครสักคนเป็นสิ่งที่ดีการที่เราจะขอบคุณใครสักคนยินดีกับชีวิตที่มีอยู่มันเป็นสิ่งที่ ชีวิตในธรรมวันธรรมดาของเราอะจริงๆมันมีความ สวยงามมีคุณค่าเนาะแต่เราอาจจะมองไม่เห็นเพราะว่า เมฆหมอกของความรู้สึกบางอย่างมันมาปิดบังไว้อะแต่พอเราไปเห็นชีวิตวันธรรมดาของน้องอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วชีวิตเรา ชีวิตของทุกคนมีคุณค่า อยู่เสมอ เราแค่ไม่เคยมองเห็นมัน
อืม
ประมาณนั้นนะ
ใช้เวลาแต่งนานไหมคะเพลงนี้
นานเหมือนกันนะเพราะว่าผมเขียนไว้เขียนออกมาประมาณ2เพลงแล้วผมก็ พยายามเลือกเพราะว่าจริงๆเพลงเนี้ยมันเป็นเพลงที่ พูดถึงการจากลาเนาะ แล้วผมก็แอบนึกในใจว่าเอ๊ะเรากำลัง เอามุมที่ ลบหรือเปล่าพลังสีเทาออกมาหรือเปล่า แต่อีกเพลงหนึ่งก็จะพูดถึงการแบบให้กำลังใจกันแต่ผมรู้สึกว่าเพลงนี้มัน ให้น้องเลือกด้วยฮะแล้วก็พี่ๆในทีม
อืม
ของโปรเจกต์นี้ช่วยกันเลือกก็ทุกคนก็เหมือนกับเลือกเพลงนี้เพราะว่า พูดได้ตรง กับความรู้สึกของทุกคนด้วยครับ
อืมแล้วตอนที่น้องฟังน้องว่ายังไงบ้างคะ
น้องชอบอะครับแล้วก็ดีใจนะเพราะว่าผมก็เวลาผมทำเพลงผมมักจะ กังวลเนาะว่าแบบ สิ่งที่เรารู้สึกสิ่งที่เราเข้าใจมันจะตรงกับของคนอื่นๆไหมอะไรเงี้ย
อืม
แต่ก็เขียนออกมาใช้เวลาเหมือนกันเพราะผมรู้สึกว่าเราตั้งใจนะจริงๆเป็นเพลงอีกเพลงหนึ่งที่ตั้งใจ เพราะเรารู้สึกว่าเราทำออกไปด้วยเป้าหมายบางอย่างแล้วก็อยากให้คน เห็นแล้วก็เข้าใจสิ่งที่เราอยากจะทำจริงๆมันก็เลย ค่อนข้างใช้เวลา กังวลนะว่าแบบเอ๊ะทำออกมาไม่ดีหรือว่าทำมาแล้ว มันผิดวัตถุประสงค์หรือเปล่าอะไรเงี้ยคือมันก็เลยใช้เวลานิดหนึ่งครับแต่ก็สุดท้ายก็ออกมาอย่างที่เห็นครับ
เห็นว่าเพลงนี้จริงๆแล้วแต่งออกมาเพื่อที่ เรื่องของการระดมทุนหรือช่วยเหลือคนที่เป็นโรคนี้ด้วย
ใช่ครับจริงๆความตั้งใจก็คือนอกจากเรื่องการ สร้าง awareness ว่าผู้ป่วยโรค SMA บางคนอาจจะไม่รู้จักเลยกล้ามเนื้ออ่อนแรงคืออะไรเงี้ยอย่างน้อยก็เกิดความเข้าใจว่าจริงๆผู้ป่วยเนี่ย การรักษาเนี่ยยังไงก็ไม่หายก็คือต้องดูแลไปตามอาการแล้วก็จะมีแต่ทรุดลงเท่านั้น
อืม
การระดมทุนเนี่ยจริงๆก็ มีความจำเป็นแหละเพราะว่าน้องหรือผู้ป่วยท่านอื่นๆเนี่ยก็ยังต้องการต้องใช้งบประมาณตรงนี้ซึ่ง การรักษาเนี่ย จริงๆแล้วคือเท่าที่ทราบมามียานะแต่ว่ามันเป็นยาที่ราคาแพงด้วยดังนั้นเนี่ย ดุลพินิจของแพทย์ก็ต้องมานั่งวิเคราะห์ในภายใต้บัตเจตที่จำกัดว่าจะต้องใช้ยังไงอะไรยังไงซึ่ง มันก็เลยเป็นที่มาของโปรเจกต์นี้ว่าเราจะ เปิดช่องให้คนได้เห็นและสามารถช่วยได้นะครับจริงผมคิดว่า ยังมีผู้ป่วยอีกหลายคนที่รอแต่ว่าน้องรถเมย์คือเหมือน ประหนึ่งตัวแทนของผู้ป่วยโรค SMA ครับ
น้องต้องใช้ค่ารักษาเยอะขนาดไหนพอจะรู้ไหมคะ
โอ้โหผมเคยได้ยินจากทีมงานก็คือถ้าจะแบบ เอาแบบเต็มโดสที่จะแบบ ให้ประคองให้ยื้อให้ได้ยาวๆเนี่ยก็หลายล้านน่าจะมัน 6-7 ล้านเลยทีเดียว แต่ว่า อย่างที่บอกการข้อมูลใดๆผมไม่อยากพูด ข้อมูลทางการแพทย์เพราะว่า
อืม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 
ผมไม่ใช่หมอแล้วก็ผมอาจจะแบบว่าพูดอะไรถ้าเกิดผิดพลาดข้อมูลมันอาจจะมี
คลาดเคลื่อนไปนิดนึง
คลาดเคลื่อนได้นะก็เลยพยายามพูดตรงนี้ให้น้อยนะแต่ว่า ข้อมูลบัญชีตรงนี้ก็จะเป็นของสภากาชาดซึ่งหลายคนถ้าใครดู MV แล้วสามารถเลื่อนไปดูตรง description นะเลื่อนลงมารายละเอียดก็จะมีบอกไว้แล้วก็ ถ้าระบุถึง
น้องเลยอืม
ชื่อน้องเนี่ยก็จะเป็น สำหรับผู้ป่วยคือจริงๆโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงมีหลายประเภทด้วยทีเนี้ยในประเภทของ SMA เนี่ยก็คือน้องตัวแทนเป็นตัวแทนของผู้ป่วย SMA หลายๆคนซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นงบประมาณที่เข้าไปให้แพทย์ได้ จัดสรรให้กับผู้ป่วยทุกคนครับ
เรียกว่าเป็นโครงการดี
ใช่ฮะจริงๆ ผมไม่อยากให้ยกว่าแบบเป็นโครงการใหญ่โตอะไรผมแค่อยากรู้สึก
ๆอยากให้หนึ่งกระบอกเสียงละกันว่า
ผ่านมาเจอเรื่องราวนี้ ใช่ใช่เป็น
ช่วย
ผ่านมาเจอเรื่องราวนี้แล้วก็รู้สึกอะไรไปด้วยแล้วก็อยากให้คนได้เห็นอย่างน้อยได้รู้ว่า มันมีคนป่วยแบบนี้นะแล้วก็ยังมีคนที่ต้องการความช่วยเหลือแล้วก็ เพลงนี้อาจจะช่วยเป็นสื่อกลางดีๆให้ทุกคนได้เข้าใจ อะไรมากขึ้นด้วยครับ
เท่าที่ดู MV นี้รู้สึกว่าคุณแม่ของน้องค่อนข้างจะเข้มแข็งมาก
ใช่ครับจริงๆก็ประทับใจนะผมประทับใจเพราะว่า ทราบว่าคุณพ่อเสียตอนอายุ12น่าจะประมาณนั้นซึ่งคุณแม่ก็มีรับหน้าที่ดูแลน้องมาตลอดแล้วก็คุณแม่ตอนนี้น่าจะ70แล้วเนาะ
ๆอืม
ก็
อืม
ชื่นชมนะเพราะความที่คุณแม่ เลี้ยงดูน้องจนน้องเป็นคนที่แบบว่ามีทัศนคติที่ดีแล้วก็ ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าแล้วก็รู้สึกว่า ทุกอย่างในชีวิตเป็นสิ่งที่ ดีอ่ะผมรู้สึกว่ามันไม่ง่ายเลยนะ
มองบวกตลอดเลย
ใช่ใช่ไม่ง่ายเลยแล้วก็ประทับใจมากๆก็ เลยจริงๆหัวใจของเพลงนี้คือการพูดถึงความรักของรถเมล์กับคุณแม่
อืม
ซึ่งผมรู้สึกว่า ผม relate ได้กับสิ่งนี้ครับ
อืมก็อยากให้แฟนๆไปติดตามกัน
ใช่ครับอยากให้เข้ามาฟังกัน
ใครอยากจะช่วยก็จัดไปเลย
ใช่ครับก็ช่วยเท่าที่อยาก สามารถช่วยได้แล้วก็
อืม
จริงๆก็ ไม่ช่วยก็เข้ามาชม MV ฟังเพลงกันอย่างน้อยรู้จักรถเมล์เข้าไปติดตามรถเมล์ก็ได้นะเป็นการ
อืม อืม
support กัน อีกลู่ทางหนึ่งได้ครับ
อืมแล้วของช่องทางของน้องอะคะมีแบบให้ติดตาม
เราก็จะมีเป็นเพจเนาะน่าจะมีเพจชื่อรถเมย์
อืม
Station บ้างมีน่าจะมี YouTube ด้วยนะ
อื
ประมาณนั้น
ม
ถ้าดูจะมีคอมเมนต์ของน้องอยู่ตามที่ต่างๆนะ
อืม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 เท่าที่ไปดูกระแสคอมเมนต์
ก็หลายๆคนก็จะชื่นชมน้องกับคุณแม่แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมว่านอกจากจะก็เป็นกำลังใจให้
อืม
รถเมย์คุณแม่ก็เป็นกำลังใจให้ผู้ป่วยด้วยเพราะว่าไม่ใช่แค่น้องกับคุณแม่ที่ป่วย
อืม
ที่ต้องเผชิญกับ ความเจ็บป่วยแบบนี้ก็ SMA ยังมี คนที่ต้องการความช่วยเหลืออยู่อีกด้วย
เห็นว่าโรคนี้มันเป็นโรคที่แบบอยู่ๆจะเป็นก็เป็น
จริงๆเป็นโรคพันธุกรรมซึ่งจะพบเจอเนี่ย
อ๋อ
ในจำนวนแบบว่าประชากรที่เกิดใหม่เนี่ยคือจริงๆพันธุกรรม บางคนเนี่ยเป็นมีหลายชนิดเนาะหลาย type ซึ่งบางแหมผมพูดกลัวผิดนะแต่ว่าประมาณนี้เท่าที่ฟังมาก็คือว่าบางคนก็คือเป็นตั้งแต่กำเนิดเลย
<chuckles> กำเนิดเลยอ่ะ
บาง type ต่อมาก็อาจจะเป็นแบบในวัยเด็กแล้วก็วัยรุ่นจนมาถึงวัยผู้ใหญ่ซึ่งมาเป็นอ่ะซึ่ง
อืม อืม
เกิดจากพันธุกรรมซึ่งเกิดจากพาหะ
อืม
ทั้งฝั่งพ่อแม่แล้วก็มาสู่ลูกครับประมาณนั้น
อืม อ่ะนอกเหนือจากเพลงนี้ผลงานต่อไปจะมีอะไรอีกบ้างคะ
จริงๆเพิ่งปล่อยเพลงอีกเพลงหนึ่งไปชื่อเพลงไม่มีวันนะเป็นเพลง
อืม
พูดถึงการแอบรัก
อืม
แล้วก็ทำเป็นแอนิเมชันเล่าเรื่อง ผ่านไดอารี่ของเด็กผู้หญิงหนึ่งคนซึ่งเพิ่งปล่อยเมื่อวานนี้เองฮะ
เออเป็นยังไงบ้าง
ก็เรียกว่าเป็นหนึ่งเพลงในอัลบั้มซึ่งผม เพิ่งทำเสร็จเนาะแล้วก็ ไม่ได้ตัดมาเป็นซิงเกิลนะแต่ว่าเรียกว่าเอามาให้ทุกคนได้ฟังกันซึ่ง ก็อยากให้ลองชมกันนะเพราะว่าเป็น พาย้อนกลับไปในวัยที่เราเป็นเด็กมัธยม อะไรประมาณ
ทำไมอะคะทำไมถึงคิดที่จะแต่งเพลงแบบนี้เข้ามา
ผมพยายามนึกว่าถ้าเราพูดถึงการแอบรักใครสักคนมันน่าจะเริ่มผมเป็นคนแบบ ขี้อายเนาะไม่ค่อยกล้าพูดดังนั้นในสมัยย้อนกลับไปในสมัยช่วงมัธยมอ่ะมันจะเป็นช่วงที่เราจะอยู่กับความรู้สึกของเราเองแล้วจะเก็บไว้แล้วบางครั้งเรากังวลกับการที่เราจะเปิดเผยความรู้สึก ดังนั้น เราเลือกที่จะเก็บไว้ แล้วการเก็บความรู้สึกเหล่านั้นไว้บางครั้งมันเป็น ความปลอดภัยอ่ะ มันกลายเป็น safe zone ที่ก็ดีกว่าที่เราจะเสี่ยงพูดออกไปแล้วมันจะต้องเกิดอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งเราไม่รู้ว่ามัน จะออกมาหัวหรือก้อยอ่ะก็เลย ท้ายพ้นอย่างท้ายผมก็จะเก็บไว้แล้วก็
อืม
เราก็จะเก็บมันเป็นความลับไว้ตลอดไปประมาณนั้นซึ่ง
อืม
ก็เลยทำผ่านเป็นแอนิเมชันมาให้ทุกคนได้ดูกันครับ
อืมพอปล่อยเพลงไปแล้ววันเดียวกระแสเป็นยังไงบ้างคะ
ก็หลายๆคนก็ย้อนกลับไปสู่วัย
อา เหมือน
ความใช่บางคนบอกว่าMV
วัยรุ่น
น่ารักเป็นแอนิเมชันน่ารักแต่ว่า เนื้อหาก็คือ น้ำตาไหลเหมือนเดิม
มีลูกเพจถามว่าแล้วตอนนี้คุณโอความรักอยู่ในสถานะไหนคะ
เนี่ยฮะสถานะคือเดี๋ยวเอาอัลบั้มให้ดูแล้วกัน
เออ
เหมือน14เพลงในอัลบั้มนี้
<laughs> อืม
จริงๆก็เป็น ที่ปล่อยออกมาก็คือว่า วันที่29นี้จะมี งานเปิดตัวอัลบั้มนี้ ซึ่งรวมเพลงทุกเพลงครับตั้งแต่เจ็บจนพอลืมไป
อัลบั้มนี้ใช่ไหมคะ
ไปได้ดีนะเดี๋ยวขออนุญาตครับให้ชมอันนี้ก็คือจะเป็น29นี้ก็คือจะมา ทราย อัลบั้มกันที่ Lido Connect ที่สยามนะฮะโดยที่สามารถหาซื้อได้แล้วด้วยนะครับทาง Line Shop Holy Fox นะครับผมเข้าไป ติดตามได้เลยทั้งในInstagram ของแว่นใหญ่หรือว่าเพจก็ได้นะก็จะมีรายละเอียดอยู่สั่งได้เลย มีแผ่นเสียงด้วยนะครับแต่ว่าใกล้จะหมดแล้วนะฮะ
อืมต้องรีบนะจ๊ะ
ครับ 14เพลงนี้ก็จะแบบเอาไปเล่นกันสดๆในงานด้วยวันที่29ถ้าใคร ไม่ซื้อก็ได้มาชมก็ได้นะมาชมคอนเสิร์ตกันฟรีๆมาเจอกัน
อืม
แบบตัวเป็นๆก็ได้ครับ
อืม ทุกครั้งที่เวลาเราออกเพลงมาค่ะเรามีความคาดหวังในผลกระแสตอบรับมากน้อยแค่ไหน
ผม คาดหวังกับกระแสตอบรับแบบความสำเร็จแบบการติดชาร์ตหรือเป็นเพลงฮิตอะไรเงี้ยผมหรือยอดวิวอะผมอาจจะไม่ได้คาดหวังมาก แต่ผมคาดหวังว่าจะมี คนที่ได้ประโยชน์จาก เพลงเนี้ย
อืม
จาก การได้ฟังเพลงนี้หรือว่ารู้สึกอะไรสักอย่างกับเพลงเนี้ยผมรู้สึกว่า ถ้ามีคนที่ฟังแล้วรู้สึก เข้าใจหรือว่าเพลงนี้ไปพยุงความรู้สึกเขาไว้ได้ในเรื่องบางเรื่องอ่ะ มันก็ถือว่า เป็นความสำเร็จสำหรับคนทำเพลงแล้ว
อืม
ซึ่งไม่จำเป็นต้องแบบจำนวน เป็นหมื่นเป็นล้านคนอะไรเงี้ยฮะ
อืมอ่ะมีลูกเพจถามว่าคุณโอจะแต่งเพลง ไม่อกหักบ้าง หรือไม่คะ
แบบว่าเพลง happy ใช่ไหมสมหวัง
อ่า
ผมจะพยายาม
<laughs>
<laughs> มันไม่ง่ายเลยจริงๆแล้ว
แสดงว่าภาษาที่เราใช้เนี่ยมันจะต้องเป็นภาษาแบบมันทัดใจนะสำหรับคนอกหักนะ
ผมว่าอาจจะเป็นเพราะว่า <coughs> เราเข้าใจความรู้สึกผิดหวังความเสียใจ ได้มากกว่า ความสมหวังอะผมก็เลยเล่าเรื่องความผิดหวังได้ดีกว่า
อืม อืม
แล้วก็ จริงๆเพลงทุกเพลงที่เขียนมันก็มาจากเรื่องราวชีวิตตัวเอง
อืม
ดังนั้นถ้าฟังเราก็จะเข้าใจว่า เราน่าจะเจอเหตุการณ์อะไรมาบ้าง
ประสบการณ์ตรงละ <laughs>
อะไรอย่างนั้นใช่ใช่ครับ
อ่ะก่อนจะจากลากันไปก็อยากให้ฝากทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำอยู่เลยค่ะ
โอ้โห หลายอย่างมากเลย
ให้เวลาฝาก
<laughs> โอเคตอนนี้ฝากอัลบั้มนะฮะอัลบั้มชื่อ Lifetime ก็เป็น อาจจะเป็นอัลบั้มเดียวในชีวิตก็ได้นะไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ มี14เพลงนะครับรวมถึงเพลงไม่มีวันที่เพิ่งปล่อยไปด้วยครับก็วันที่29นี้นะเราก็จะมาเปิดอัลบั้มนี้กัน ที่ลีโดสยามนะครับผมทางหน้าเลยนะประมาณ3โมงบ่าย3โมงเป็นต้นไปนะฮะก็มาเจอกันได้นะครับสำหรับใครที่อยากได้ก็หาซื้อได้แล้วทาง Line Shop Holy Fox <laughs> คิดว่าใช่ Holy Fox Shop ใช่ใช่ใช่ หรือเข้ามาติดตามในเพจได้นะ สำหรับ ทุกๆคนที่ซื้อแล้วก็มาทรายกัน
อืม
วันที่29นี้ได้ครับ
อืม
ส่วน เพลงที่เพิ่งปล่อยอีกเพลงนึงก็คือเพลงขอบคุณจริงๆก็เป็นเรื่องสำคัญ ที่ตั้งใจทำตั้งใจจะมาเล่าแล้วก็อยากให้ทุกคนเข้าไปฟังกันนะครับผมใครช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยกัน
คนละเล็กละน้อยเนาะ
คนละนิดละหน่อยครับบริจาคเพื่อ
อืม
เป็นกำลังใจด้วยนะให้กับผู้ป่วยโรค SMA ทุกๆคนโดยเฉพาะรถเมล์แล้วก็คุณแม่ครับผม
อืม
อีกเรื่องหนึ่งมีเรื่องอะไรนะ
อ่ะมีเวลาเอาเลยเอาเลย
<laughs> มีอีกใช่ไหม มีอะไรอีกไหม
ช่อง YouTube การติดตามต่าง
YouTube YouTube ก็จะมี Holy Fox นะครับผมแล้วก็ YouTube ของแว่นใหญ่ด้วยนะครับฝากเข้าไปกด subscribe กดติดตามนะครับแล้วก็ทาง Instagram ของแว่นใหญ่ก็เข้ามา o_ แว่นใหญ่ WANYAI ครับเพจด้วยนะครับฝากติดตามกันทุกช่องทางนะครับพูด เยอะมาก
ๆ
<laughs> พูดอะไรไปบ้างแล้วเนี่ยยังไม่ได้พูด ก็เข้ามาพูดคุยกันได้ทักทายแล้วก็ ใคร อยาก ถามอะไรก็พูดคุยกัน
ใครอยากจะแนะนำการแต่งเพลงอะไรยังไงแนวไหนแนะนำกันได
ตอบ ใช่ใช่ใช่อยาก้ให้อยากหรืออยากได้ มาเล่าแบบบางคนก็จะมาเล่าเรื่องว่าพี่ช่วย เอาเรื่องนี้ไปเล่าไปเขียนได้ไหมอะไรก็มีนะมีหลายๆครั้ง
อื ม
ซึ่งบางทีก็ น่าสนใจบางทีก็น่าสนใจน่าเอามาเล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมโอเคก่อนจะปิดไลฟ์กันนะคะทุกคนเราจะให้พี่โอร้องเพลงสดๆให้เราฟังกัน
ได้เลยฮะ
เออ
ฝากเพลงนี้นะครับเพลงขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ อยู่ด้วยกันวันนี้ขอบคุณอีจันนะครับขอบคุณอีจันบันเทิงแล้วก็ เข้ามาฟังเพลงนี้กันเยอะๆนะครับช่วยกันนะครับ หากพรุ่งนี้เธอไม่ได้เจอฉัน หากว่าวันและเวลาที่เคยได้มีผ่านมา ต้องหมดลง ในวัน นี้ อยากให้เธอนั้นได้รับรู้ สิ่งที่มีอยู่ในใจเสมอมา อยากบอกกับเธอในตอนนี้ว่าฉันโชคดีเท่าไร ที่ได้รักเธอคนนี้เธอทำให้ชีวิตฉันมีความหมาย ขอบคุณที่ฟ้าให้เราเจอกัน ขอบคุณที่เธอไม่เคยปล่อยฉันไว้เพียงลำพังในโลกที่มันจึงโหดร้าย ขอบคุณชีวิตที่เคยมีเธอ ขอบคุณทุกครั้งที่เธอกอดฉันไว้ด้วยหัวใจ ให้รู้ว่าความรักแท้เป็นอย่างไร หากพรุ่งนี้กลายเป็นเพียงความฝัน หากฉันไม่อาจลืมตามาพบเธอ โปรดจงรู้ไว้ในหัวใจ ว่าฉันรักเธอเพียงไร แม้ฉันไม่อาจจะบอกเธออีกแล้ว ขอบคุณที่ฟ้าให้เราเจอกัน ขอบคุณที่เธอไม่เคยปล่อยฉันไว้เพียงลำพังในโลกที่มันช่างโหดร้าย ขอบคุณชีวิตที่เคยมีเธอ ขอบคุณทุกครั้งที่เธอกอดฉันไว้ด้วยหัวใจ ให้รู้ว่าความรักแท้นั้นเป็นอย่างไร ให้รู้ว่าความรักแท้นั้นเป็นอย่างไร
เย้ สุดยอดไปเลย
ขอบคุณครับ
ร้องสดนะทุกคนใครว่าเปิดเสียงเปิดแผ่นอะไรไม่มีนะคะ
<laughs>
ร้องสดนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณพี่โอมากๆเลย แล้วก็ส่วนใครที่อยากจะให้กำลังใจหรือช่วยเหลือน้องๆเนาะที่ป่วยหรืออะไรอย่างนี้ก็ไปติดตามกันได้นะคะ
ครับ ครับผมขอบคุณทุกคนมากครับ
โอเค บ๊ายบายค่ะทุกคน ลูกเพจไปติดตามกันเนอะ